สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังแฟนๆรายการโทรศัพท์ทุกท่านครับพบกันมื้อนี้ในช่วงบ่ายของวันที่ 12 มีนาคม 2567 นะครับอากาศช่วงนี้ก็ถือว่าอุณหภูมิยังบ่ได้ขึ้นไปสูงมากนักนะครับส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณ 34-35 องศานะครับอาจจะมีบางพื้นที่นะครับที่เมฆหลายและก็ฝนตกอาจจะอุณหภูมิบ่ได้ขึ้นไปอยู่ประมาณ 32-33 ก็มีนะครับ แต่เป็นส่วนน้อยนะครับมื้อนี้นะครับเป็นวันฝนที่ตกกับบ่ได้แตกต่างจากเมื่อวานจากตัวใดนั้นนะครับแต่ว่ายังคงมีฝนตกอยู่นะครับเบิ่งตัวการหลักเลยในช่วงนี้ก็เนื่องมาจากว่านะครับความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนที่ปกคลุมนะครับบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับโดยเฉพาะรอยต่อของภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับยังคงปกคลุมอยู่ ในขณะเดียวกันนะครับความชื้นนะครับก็ยังคงไหลเข้ามาต่อเนื่องตามลมที่พัดเข้ามาจากด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้และก็ลมจากทิศใต้นะครับที่เอาความชื้นเข้ามาเฮ็ดให้เกิดนะครับฝนฟ้าคะนองได้ในภาคอีสานของเฮานะครับโดยเฉพาะทางจังหวัดเลยนะครับแล้วก็ทางจังหวัดชัยภูมินะครับ พื้นที่ทางตอนล่างนะครับแล้วก็ทางตอนบนก็เช่น ฝนที่คาดว่าจะเคลื่อนจากจังหวัดเลยเข้าสู่จังหวัดหนองบัวลำภูอุดรธานีหนองคายก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับ มาเบิ่งภาพดาวเทียมในตอนนี้อยู่ก็จะปรากฏนะครับกลุ่มเมฆกลุ่มฝนนะครับที่ค่อนข้างที่จะหลายขึ้นอยู่ทางใกล้ๆกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่ว่านี่นะครับ ภาพเรดาร์นะครับของเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นนะครับก็จะเห็นว่ากลุ่มฝนนะครับอยู่บริเวณจังหวัดเลยนะครับค่อนข้างที่สิกำลังแผ่ขยายตัวออกครับแต่ความรุนแรงอาจจะไม่ได้รุนแรงขึ้นนะครับแต่ก็ค่อยๆเคลื่อนที่ไปนะครับตรงรอยต่อกับทางเพชรบูรณ์นะครับส่วนทางตอนล่างนะครับจังหวัดชัยภูมิเองอาจจะเป็นฝน เบานะครับฝนเล็กน้อยบางๆนะครับเหตุให้แค่รู้สึกว่าฝนตกในตอนนี้นะครับอาจจะยังบ่ทันได้ถึงขั้นกับน้ำหงน้ำไหลนะครับแต่ว่าทางเมืองเลยนะครับอาจจะค่อนข้างที่จะแรงกว่านะครับ มาเบิ่งเรดาร์ของสกลนครนะครับก็ตรวจว่าท่านพบกลุ่มฝนนะครับเพราะกลุ่มฝนส่วนใหญ่อยู่ทางด้านตะวันตกนะครับแต่คาดว่านะครับอาจจะมีเกิดขึ้นได้ในช่วงบ่ายแก่ๆใกล้ค่ำนะครับสำหรับทางด้านตะวันออกนะครับ สำหรับการคาดการณ์มื้อนี้ไปจนถึงมื้ออื่นนะครับภาคตะวันออกเฉียงตะวันของเฮาจะมีฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละ 10ของพื้นที่นะครับมีลมกระโชกแหก ขออภัยครับมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้เป็นบางแห่งนะครับส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยนะครับที่เห็นอยู่เมื่อกี้นี่นะครับแล้วก็ทางชัยภูมิอาจจะมีความรุนแรงขึ้นได้นะครับแต่เป็นพื้นที่แคบๆนะครับ ส่วนทางหนองบัวลำภูหนองคายอุดรธานีนี่นะครับก็น่าคาดว่าน่าจะเป็นฝนที่เกิดขึ้นได้จากการเคลื่อนที่ของกลุ่มฝนจากจังหวัดเลยนะครับแพงแล้วก็เคลื่อนที่ไปนะครับ กลุ่มไหนที่รุนแรงนะครับอาจจะเลื่อนไปถึงสกลนครได้นะครับนี่ก็เป็นลักษณะของฝนฟ้าที่เกิดขึ้นในมื้อนี้นะครับ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 32-35 องศาเซลเซียสต่ำสุด 20-24 องศาเซลเซียสครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับดูแลสุขภาพเนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงช่วงนี้ รู้สึกว่าโควิดกลับมาระบาดในหลายพื้นที่นะครับก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีนอกจากโควิดแล้วก็ยังมีไข้หวัดนะครับหลายคนอาจจะเป็นทั้งโควิดทั้งไข้หวัดก็บ่รู้ว่าตัวใดเป็นตัวใดนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับก็ควรจะพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็บริเวณใดที่แดดจัดร้อนจัดก็ต้อง รู้จักใส่เครื่องป้องกันนะครับเพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของเราเองนะครับอีหยังก็บ่ดีเท่าร่างกายแข็งแรงนะครับต่อให้มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านนะครับแต่สุขภาพร่างกายบ่แข็งแรงก็บ่มีความสุขครับสำคัญเลยนะครับความสุขที่เฮ็ดให้เฮากระปรี้กระเปร่าได้นะครับก็ต้องเป็น ความสุขที่เกิดจากสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงบ่มีโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองนะครับฝากความห่วงใยไปพี่น้องบ้านเฮานะครับตรวจสอบสภาพอากาศได้นะครับทุกมื้อนะครับมื้อนี้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้ก่อนพบกันใหม่มื้ออื่นสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจ